อ่า
สตาร์ทเลยครับ
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ อ่ะบุ๊คครับผมพูดถึงการกลับมาติดทีมชาติครั้งนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทางโค้ชอิชิแล้วก็สมาคมครับที่เรียกผมกลับมาติดทีมชาติในครั้งนี้
คือจากครั้งล่าสุดมันมันมีกระแสดราม่าค่อนข้างเยอะกับครั้งนี้เราตั้งใจยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็ การกลับมาติดทีมชาติในครั้งนี้ก็ส่วนตัวก็ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ ตื่นเต้นทุกครั้งเหมือนเหมือนทุกทุกครั้งครับที่เคยติดทีมชาติเลยครับก็พยายามจะทำผลงานออกมาออกมาให้ดีที่สุดครับ
เอ่อจากครั้งล่าสุดที่ที่มันมีกระแสค่อนข้างลบกับเราเรารู้สึก เอ่อเขาเรียกว่าไงสภาพจิตใจเรามีปัญหามากแค่ไหนกับการที่กลับมาติดทีมชาติครั้งนี้ดีกว่า
เอ่อถ้า
เรื่องจิตใจ
ถ้าพูดถึงสภาพจิตใจก็ผมว่าไม่ไม่ไม่ ไม่ได้เป็นไรครับก็เอ่อยอมรับทุกคำวิจารณ์เลยครับก็ เอ่ออยากจะเอ่อขอโทษทุกๆฝ่ายด้วยครับที่ เอ่อกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ด้วยครับ
อ่ะ พูดถึงเป้าหมายในครั้งนี้หน่อยครับกับสองเกมที่ที่จะอยู่ที่อยู่ข้างหน้าเราตรงเนี้ยเราอยากเล่นอยากได้ลงทำผลงานให้ทีมยังไงบ้าง
ครับแน่นอนครับก็ส่วนตัวก็อยากเอ่อลงเล่น เอ่อช่วยทีมชาติให้ได้มากที่สุดครับผม
หนักใจไหมครับบุ๊กกับการที่ว่าเข้ามารอบนี้เราก็ถือว่าโดนโดนคาดหวังไม่แพ้กันเพราะว่าด้วยความที่ว่าลีกของเรามันเหมือนไม่ใช่เจลีกด้วย
ครับก็เอ่อก็ถือว่ากดดันเหมือนกันครับเพราะว่าเอ่อตัวผมเองก็ได้มีโอกาสไปเล่นที่เจลีกเลยครับก็ จะพยายามช่วยทีมชาติให้ได้มากที่สุดครับผม
การที่ไปเล่นที่ญี่ปุ่นมาครับ เราได้อะไรมาบ้างประสบการณ์หรือเราพัฒนาตรงไหนบ้างกับทีม
ครับผมก็การที่ได้ไปเล่นที่เจลีกก็ เอ่อถือว่าได้ประสบการณ์เยอะเลยครับเอ่อทั้ง เรื่องในสนามหรือว่า เอ่อการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยครับก็ถือว่า เป็นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวผมเหมือนกัน
บุ๊กมองไงบ้างกับการที่โค้ชสกอร์ซ่าของเรากลับมาคุมทีมอีกครั้งแทนโค้ชคนเดิม ตรงนี้ทำให้เราแบบมีโอกาสมองว่ามีโอกาสง่าย
ครับ ก็ส่วนตัวก็เคยร่วมงานกับเขามาก่อนนะครับก็ เอ่อการกลับมาของเขาก็ ผมก็พยายามเอ่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งเอ่อเพื่อโอกาสในการลงเล่น ครับผม
บุ๊กได้คุยอะไรกับอิชิบ้างยังครับกับการกลับมาติดครั้งนี้ครับ
ครับก็ก็ได้พูดคุยกัน ที่อ่าญี่ปุ่นครับที่เขาไปดูการซ้อมเลยครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ